กล้องนี้หน่อยค่ะ
Rabbit Shopping เพื่อนซี้ 24 ชั่วโมง
อ่ะกล้องนี้นะคะกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสาม ขอบคุณครับ ทุกคนกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสาม
กล้องนี้ต่อนะคะหนึ่งสองสาม
ยังไม่ค่ะ character ในซีรีส์นี้ character
กล้องนี้ครับ
โอเคครับหนึ่งสองสาม
ขอบคุณค่ะ ขวามือด้วยค่ะ
แค่ของเองมันทัน
กล้องนี้นะครับกล้องนี้นะครับหนึ่งสองสามโอเค
รบกวนอันนี้นะคะหนึ่งสองสาม
โอครับ อันนี้วิดีโอนะ วิดีโอนะ เออ โอเค
เอาเป็น character ก่อน character
กล้องสีแดงจ้ากล้องสีแดงนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ บอกให้เป็นโจฮันนนท์
<laughs>
พร้อมยัง
สองสามโอเค
ต่อกล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
กล้องนี้หน่อยค่ะ กล้องนี้ค่ะ พี่แม็กกล้องนี้หน่อยจ้า
วิดีโอครับ
เหยินเลย
ก
ให้บาสทำหน้าเหมือนตุ๊กตาสี บาสทำหน้าเหมือนตุ๊กตาเมื่อวาน
ขาตั้งใครเนี่ยไม่เก็บ ต้นสีแดงจ้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ใช่เหรอ ใช่เหรอฟ้า มันมาแล้วเหรอ
เรียกเลยนะ
อีว่าต้นหลิวครับก็
กล้องนี้นะครับกล้องนี้นะครับหนึ่งสองสามโอเค กล้องนี้ต่อนะคะ หนึ่ง สามขอบคุณค่ะ
อีว่าต้นหลิวกล้องนี้หน่อยจ้า
พี่ทิพย์ไปแล้วใช่ไหม โอเคกล้องสีแดงจ้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ครับแล้วก็กล้องนี้ พายกอล์ฟกล้องนี้ครับ
ถ่ายตอนดูไม่ได้
พายกอล์ฟกล้องนี้ครับ
กล้องนี้นะคะ
เปลี่ยนท่าได้ไหม
กล้องนี้นะครับกล้องนี้นะลูก
เปลี่ยนท่าได้ไหม
กล้องนี้นะครับกล้องนี้นะ อ่ะกล้องนี้นะ พี่พายพี่กอล์ฟกล้องนี้นะคะ